ก่อนเฮาสิซอยหนังเนาะจ้าเฮาก็เอามาขูด ขูดขนน้อยออกเนาะจ้าพ่อช่างนู้นเราเป็นคนเฮ็ดเนาะจ้า เฮ็ดซอยกัน มื้อนี้รับออเดอร์หลายบ่พ่อช่าง
ครับ
จ้ารับออเดอร์เยอะ จ้าวิธีการทำแหนมแต่ละขั้นตอนเนาะจ้าก็สิเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้ รับชมกันเนาะจ้ามาทางนี้ก็สิเป็น ใบตองเนาะจ้าใบตอง เตรียมไว้ถ้าห่อ ซอยหนังหมูไว้ทำแหนม
ครับ
หนังหมู ว่ามื้อนี้เฮ็ดหลายติพ่อช่าง
ครับ
ออเดอร์เยอะ
ออเดอร์เยอะครับ เพิ่นสิไป เที่ยวทางกรุงเทพด้วยแหนมหมูมื้อนี้
ซอยหนังหมูไว้ทำแหนม สวัสดีจ้าพ่อช่างนูน
สวัสดีครับ
มาได้เวลาเฮ็ดแหนมแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาชมกันเลยจ้า อันนี้หนังหมูเนาะจ้าเฮาซอยเรียบร้อยแล้วจ้าบัดนี้เฮาก็สิมาคั่นเนาะจ้าใส่เกลือลงไปเนาะจ้า โลละช้อนพ่อแม่พี่น้องใส่ช้อนได้ ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ นี่จ้าช้อนนี่จ้าโลละช้อน จ้าใส่ลงไป วิธีทำแหนมหมูสูตรโบราณห่อด้วยใบตอง ใส่น้ำตาลลงไปจ้าน้ำตาลทรายแดง จ้า บัดนี้ก็ใส่แป้งนัวเนาะจ้าตามความชอบของใครของมันเนาะจ้าอยู่ในนี้ก็สี่โล เนาะจ้าใส่แป้งนัวลงไปตามใจชอบเนาะจ้าผู้ใดมักใส่หลายก็ใส่หลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคือเพิ่นว่าแม่นบ่พอสร้าง <laughs> ตามความชอบจ้ะ แป้งนัวนี่บ่ได้กำจัดบ่ได้กำหนดว่าสิใส่เท่าใดเนาะจ้ะตามความชอบของเฮาเลยเนาะจ้ะบัดนี้ก็ กระเทียมเนาะจ้ะโลละสองช้อนจ้ะพี่น้องโลละสองช้อน จ้ะใส่ลงไป เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะจ้ะ ก็ ประมาณจากอาทิตย์หรือสองหรือนั่นอาทิตย์ก็สิเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะจ้ะวิธีทำแหนมหมู พอเฮาใส่เครื่องลงไปแล้วเนาะจ้ะพอสร้างนู้นแล้วก็ คลุกเคล้าเนาะจ้ะคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะพี่น้อง นี่ละจ้าวิธีเฮ็ดแหนมแต่ละขั้นตอน ก็สิเฮ็ดไปประมาณนี้เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ใส่กระเทียม พอเอาเครื่องใส่คลุกเข้าให้เข้ากันแล้วเนาะจ้ะบัดนี้พอสร้างนู้นแล้วก็สิเอา อัน เนื้อเนาะจ้ะเป็นเนื้อส่วนสะโพกเทลงไปเลยจ้า เทลงไปอันนี้เป็นเนื้อส่วนสะโพกเนาะจ้ะ อันถ้าเราเอาเนื้อส่วนสะโพกใส่มันก็สิบ่ติดมันก็สิบ่มีมันหลายเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไม่มีมันเยอะ จ้ะ บัดนี้ก็สิคั่นเนาะจ้ะคั่น คั่นคลุกเคล้าให้เข้ากันให้เหนียวนุ่มเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เติมเนาะจ้ะอันนี้ก็สิเป็นข้าวเหนียวจ้ะข้าวเหนียวนึ่งเฮาอันนึ่งมาแล้วเนาะจ้ะเฮาก็มาล้างน้ำ แล้วก็มาผึ่งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำเนาะจ้ะล้างให้มันเบิดเมียกเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เนาะจ้ะวิธีคั่นแหนมหมู เนาะจ้ะอยู่ในนี้ก็สิปะ ก็สิห้าโลครึ่งเนาะจ้ะคั่นคลุกเคล้าให้เข้ากัน คั่นไปพอประมาณแล้วเนาะจ้ะก็สิเอาข้าวเหนียวนึ่งใส่ลงไปเนาะจ้ะ ข้าวเหนียวนึ่ง บัดนี้ก็พอใส่ข้าวเหนียวนึ่งแล้วก็ คั่นต่อไปให้เหนียวนุ่มเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องคั่นเลยค่ะ บัดนี้เราก็ถ้าไปเบิ่งตอนปั้นก้อนเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง รอไปชมตอนปั้นก้อนตอนห่อนะคะ ปั้นก้อนที่พ่อสร้าง
ครับ
นี่จ้า เอาซ้อนอะไรก็มาปั้นเพิ่นถามดีดีว่าได้สั่งบ่ว่าซั่นนี่จ้าซ้อนปั้นก้อน นี่จ้าปั้นก้อน คือปั้นได้เทาะได้อันดีคักแท้เนาะเพิ่นถามเนาะก็ซ้อนอันนี้แหละจ้าพี่น้องนี่แหละจ้าคือซ้อนปั้นก้อนนี่
เขาเอิ้นความเคยชิน
ปั้น ปั้นแล้วแล้วก็เอามาห่อล่ะจ้าเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องห่อเนาะจ้า เบิ่งพอสร้างแล้วปั้นก้อนก่อนนะจ้าปั้นก้อน ปั้นปั้นแล้วก็สิห่อเนาะจ้าหนังนี่เฮาก็ซอยเองเนาะจ้าทำเองทุกขั้นตอน นะจ้า ปั้นแล้วเราก็สิเอามาวางเรียงไว้เนาะจ้าเดี๋ยวแม่อ้วนก็สิห่อให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะจ้า ปั้นก้อน จ้าปั้นไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะจ้าบัดนี้แม่อ้วนก็สิพามาห่อเด้อจ้าบัดนี้ ห่อไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคน สวัสดีจ้า ได้เวลาแล้วพ่อแม่พี่น้องได้เวลาแล้วมาห่อแหนมซอยกันเด้อจ้า แหนมหมูสูตรโบราณห่อด้วยใบตอง หลังจากคั่นปั้นก้อนแล้วเนาะจ้ะเฮาก็มา ห่อเนาะจ้ะห่อ นี่จ้ะก้อนแหนม ห่อแหนมหมูสูตรโบราณ ห่อด้วยใบตอง จ้ะ ก้อนแหนมเนาะจ้ะเฮาคั่นออกมาแล้วเฮาก็มาปั้นก้อน ปั้นก้อนห่อ ใบตองเนี่ยเอาใบตองกล้วยตานีมาห่อเนาะจ้ะใบตองกล้วยตานี มาห่อ ตองตรงนี้ยาวเราก็ตัดออกตัดแต่งใบตอง เวลาเขาพับหรือว่าก้อนแหนมเขาจะค่อยทอกันเนาะจ้ะนี่พับเข้าแบบนี้ แหนมหมูสูตรโบราณห่อด้วยใบตองกลมใส่กล่องเนาะจ้ะเพราะว่าตั้งกล่องบ่ได้มาตรฐาน <laughs> เนี่ยจ้ะ แหนมหมู ตั้งกล้องบ่ได้มาตรฐานก็เลยได้กลมใส่จักหน่อย จ้ะ ก้อนแหนม มื้อนี้เฮ็ดหมูกับเนื้อเนาะจ้ะ ทำหมูกับเนื้อ พับเลยค่ะ มื้อนี้ทำหลายพอสมควรทำเยอะพอสมควรเนาะค่ะ ทำทำเยอะ แหนมหมูสูตรโบราณห่อด้วยใบตอง คั่นปั่นก่อน แล้วก็มานั่งห่อเนาะจ้ะ นั่งห่อแล้วก็ห่อเป็นพวง ทำเป็นพวงพวงหนึ่งจะมีห้าห่อ พวงหนึ่งกับหนึ่งร้อยบาท ถ้าเป็นห่อห่อละยี่สิบบาท ตรงนี้ยาวก็ตัดออกนะจ๊ะตัดออก ใบตองกล้วยตานี แผ่นหนึ่งเขาสิเสร็จสองเทียเนาะจ้ะเสร็จผ่าเปียกแล้วก็มาเสร็จผ่าแห้ง เพื่อความสะอาดของใบตองเนาะจ้ะ เอาก้อนแหนมใส่แล้วเราก็ซ่อนคมลงจักหน่อย อันนี้ไม่ต้องตัดเราจะตัดเฉพาะตรงนี้ จ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณที่รับชมเนาะจ้าขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะจ้าเข้ามาแล้วก็ จะข้ามโฆษณาเด้อจ้ามักกะไลถูกใจกะแชร์ให้แม่อ้วนคือเก่าเนาะจ้ามื้อนี้ก็พามาเฮ็ดแหนมเนาะจ้าสวัสดีค่ะ อืม